สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กถึงกับหน้าเปลี่ยนทันที หลังลูกสาวพูดคำนี้ FC ลั่น ทำถูกแล้ว ไม่เปย์ผู้ชาย ป๊าดแม่นเกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเอาสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ล่าสุดเลยนะครับ ทางบอสบิ๊กนะครับก็กลับมาจากญี่ปุ่นแล้วนะครับ พี่น้อง แล้วบัดที่นี่บอสบิ๊กก็ได้ออกมาโพสต์นะครับ เป็นคลิปนะครับ ที่สีพาน้องนาริตะนั่นแหละครับ พี่น้องก็ต้องกลับไปส่งบ้านนะครับ เพราะว่าหลังจากไปเที่ยวมาแล้วนะครับ ซึ่งบอสบิ๊กออกมาโพสต์แบบนี้นะครับ ผ่านเพจนะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ บอสบิ๊กโพสต์ว่า อยากอยู่กับพ่อให้พ่อพาไปเที่ยวอีกนะครับ แล้วในข้อความก็บอกว่าไม่อยากกลับ แล้วนะครับ ไม่อยากกลับบ้านนะครับ อยากอยู่กับพ่อนะครับ ซึ่งในคลิปพี่น้องนะครับ เป็นคลิปน้องนาริตานี่ก็คือ เอาตรงๆนะครับ เด็กน้อยนะครับกับฮ้องไห้งอแงนะครับ พี่น้องเพราะว่าไปเที่ยวมาบ่อยากกลับบ้านน้องนาริตาก็ไห้นะครับ อยากอยู่กับพ่อบิ๊กนะครับ ซึ่งถ้าผู้ใดได้ติดตามนะครับพี่น้องตอนไปญี่ปุ่นนี่น้องนิตะนะครับ หลายๆคลิปก็สิบอกตลอดว่าบ่อยากกลับบ้านนะครับ อยากอยู่กับพ่อแต่ว่าคลิปล่าสุดนี่คือ ไห้นะครับร้องไห้หนักมากเลยก็ตามภาษาเด็กน้อยนะครับ พี่น้อง ซึ่งบอสบิ๊กพอได้ยินลูกสาวนะครับว่าว่าไม่อยากกลับบ้านนะครับ อยากอยู่กับพ่อนะครับบอสบิ๊กนี่นาเราเปลี่ยนเลยพี่น้องกระสิ ภายในใจนี่กสิความรู้สึกหลายๆอย่างนั่นแหละครับพี่น้องนะครับก็ถึงเดี๋ยวตูนลูกนะครับ แต่บอสบิ๊กก็พยายามอธิบายเหตุผลนะครับว่าหนูต้องกลับไปเรียนนะ มีหน้าที่ต้องกลับไปเรียนต้องไปทำหน้าที่ตัวเองนะครับ เดี๋ยวพ่อไปรับมาเที่ยวอีกนะ ประมาณนี้ครับน้องลลิตาก็บ่หยุดพี่น้องนะครับก็ฮ้องไห้นะครับ ซึ่ง FC หลายๆท่านพอเห็นแล้วนะครับ หลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์เลยครับว่าเห็นแล้วก็เหลือตูนแฮงนะครับ หลายๆคนก็บอกว่าฮ้องไห้นำนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์บางช่วงบางตอนสู่ฟังพี่น้องนะครับ FC ท่านนี้นะครับ เพิ่นก็เข้ามาคอมเมนต์เพิ่นบอกว่า ลูกอยู่กับพ่อ พ่อดูแลเอาใจใส่ ดีทุกอย่าง ลูกๆเลยติดพ่อ ทั้งๆที่นานๆได้เจอกัน น่ารักเด็กอบอุ่นนะครับ บัดที่นี่ FC ท่านนี้พี่น้อง FC ท่านนี้เข้ามาคอมเมนต์บอกว่า ผู้ใหญ่บ้านทำถูกแล้วเปย์ลูกๆนะครับ หมายถึงว่าเอาเงินมาเปย์ลูกๆ พาลูกๆไปเที่ยวให้ความสุขกับลูกๆนะครับ ไม่ได้วิ่งหาเปย์ผู้เปย์จิ้นว่าสั่นครับพี่น้องนะครับ บอกว่าบ่ได้บ่ต้องไปวิ่งหาเปย์ผู้ซ้ายหรือว่าไปเปย์คู่จิ้นนะครับ เอาตรงๆนะครับ FC ท่านนี้ก็น่าสิหมายถึงอีกฝั่งหนึงนะครับบอกว่าบอสบิ๊กนี่เฮ็ดถึกแล้วเอาเงินมาเปย์ลูกๆดีกว่าเอาไปเปย์ผู้ไปเปย์คู่จิ้นนะครับดีกว่าเอาไปเปย์ผู้ชายหรือว่าไปเปย์คู่จิ้นว่าซั่นครับพี่น้อง แล้วก็ FC ท่านต่อมานะครับก็เลยมาคอมเมนต์ต่อ FC ท่านนี้บอกว่า แม้แต่ผู้หญิงยังไม่เห็นเปย์เลยค่ะ ที่เห็นเปย์ก็คือเปย์ทีมงานและลูกๆโตเกียว และเปย์ลูกขอให้รวยๆพันล้านเจริญเจริญนะนะครับท่านนี้ก็มาชื่นชมบอสบิ๊กแต่ว่าก็มี FC หลายๆท่านอยู่ครับมาเตือน FC ท่านนี้ว่าอย่าไปโยงอย่าไปพาดพิงถึงคนอื่นเลยนะครับถ้าชื่นชมก็ชื่นชมแต่บอสบิ๊กประมาณนี้พี่น้องนะครับแต่ว่าในคลิปเนี่ยครับก็คือบอสบิ๊กนี่นะเราก็สีถอดสีแน่จากน้อยเปลี่ยนไปจากน้อยเพราะว่าเดี๋ยวตูนลูกลูกไห้แห้งเนาะครับพี่น้องไม่อยากกลับบ้านไม่อยากกลับบ้านอยากอยู่กับพ่อนะครับแล้วก็อีกท่านสุดท้ายพี่น้องนะครับท่านนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังนะครับท่านนี้บอกว่า ได้ยินลูกบอกว่าจะอยู่กับพ่อ เห็นหน้าพ่อบิ๊กเปลี่ยนเลยนะครับต้องเก็บความรู้สึกสุดๆแม่นว่าลูกนะครับ ท่านต่อมาก็เลยมาคอมเมนต์ต่อ FC ท่านนี้ว่าอีกไม่นานลูกรู้ความกว่านี้ต้องขอมาอยู่กับพ่อแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็น FC บางช่วงบางตอนนะครับพี่น้องที่เขามาคอมเมนต์ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับของทางบอสบิ๊กที่มีให้ลูกๆนะครับแต่แน่นอนล่ะครับเด็กน้อยพอได้ไปเที่ยวก็บ่อยากกลับบ้านนะครับ ก็เลยฮ้องไห้ก็เลยงอแงนะครับอยากอยู่กับพ่อนะครับไม่อยากกลับบ้านประมาณนี้พี่น้องผมก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกับคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผมเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ